มิสเตอร์แอมอีกครั้ง พอดีลบ Minecraft ออกไง ก็เดี๋ยววันนี้จะไม่มีคลิปลงก็เลยแบบ ลงจะดีกว่านะ มา เดี๋ยวดูรับรางวัลแป๊บ แล้วเราจะไปแข่ง เดี๋ยวรับเพชร10โอเค แต่กูไม่เอาเว้นละ20เป็นเพชรเราก็มีไม่ค่อยเยอะแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยว เร็ว มา เดี๋ยว นี่เราจะได้ที่เท่าไหร่ก็มาดูเอาเอง โอเคไหม ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ อยากได้เอสบวกอะ มึงไม่มีเรื่องไงวะ ไอ้สัส ใช้งานไม่สิ มันใช้ไม่ได้ใช่ไหม มันเป็นอันนี้ โอเค เข้าเกมเลย เราก็จะเอาเป็น 10M คือ 10M นี่ประมาณ 10 ล้านปะ M ละล้านหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ลิ้นพันกันแล้วหรือเปล่า โอเคมา Minecraft นี่ก็จะทำ
มาเลยมาเลย
ต่อนะ ไม่ใช่แบบ พอลบแล้วก็จะอันนี้
เริ่มเกม
ไม่ได้อันนี้นะ ก็จะแบบให้น้องส่งให้ไง โอเค
ว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เราคนแรกนะ โอเค ในวิธีทอยแม่นๆของเราเนี่ยมันก็แบบ
ตาฉันแล้ว
นี่ ต้องอย่างนี้
3
แม่นมากเลยเนาะ
double 8
เอ้า ดูที่ เราอยู่ที่2ละ
10
สำคัญ เธอไม่เคยคิดจะรักกัน ฉันมา
double 8
คือคิดสมน้ำหน้ามึงไอ้ ช่างมาเถอะ ตอนแรกมันอยู่ที่ไหน
ตาฉันแล้ว
จุ๊บ
double 12
โอเค
ตาฉันแล้ว
นี่
11
โอเคได้อยู่
เสี่ยงดวง
ใช้ พื้นที่
6
อ่ะ ถอยแม่นไหม ฉัน ระหว่างรอก็
double
แป๊บแป๊บ
2
แคทอันนี้อยู่ไหมครับพี่ลืมโหลดมาเดี๋ยวขอลงอันนี้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวแคสเกมแป๊บนึง โอเค เนี่ยเมื่อกี้ โอ้สั่นไม่ได้เว้ย เอ้ย ขอบคุณเพื่อน ไม่ต้องให้มันสร้างแลนด์มาร์คหรอกนะ
9
มันก็เป็นเขตของเราเลย เดี๋ยว มีคนชอบกินไก่ KT เฮ้ย KFC เฮ้ย ถูกแล้ว
9
เดี๋ยวสักครู่ แล้วก็จะมาแคสก่อนนะ เออ
ตาฉันแล้ว
ระหว่าง
Double 12ตาฉันแล้ว
ระหว่างแบบ ว่ากูจะได้พูดไหม
Double 12เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
โอเค
3
เฮ้ย
8
ระหว่างเราเหรอ ฉันมันผิด ที่คิดไป
10
ไกล หวั่นไหวไปเอง รักมากไปเอง ไม่เผื่อใจเอาไว้ก็เลยต้องเจ็บ
Double 12
ต้องเสียน้ำตา กับความรักที่มันลวงตา
3
มันไม่มีจริง ทุกสิ่งฝัน
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไป ไม่เลยมานิดเดียว
3
อ้าว Oh no
Double 2
ส้ม มีเพื่อนแล้วเว้ย มีเพื่อน เนี่ย คนอื่นเขามีแต่ตัว
11
S บวก ใช่ไหม เรามีแต่ตัว S บอกทีว่ามันทำยังไงถึงจะได้ S บวก
3
ฉันผิด
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
คิดไปสัก ไม่
สร้างแลนด์มาร์ค
ดี ไม่ไป ไม่เผื่อใจเอาไว้ก็ต้องเสีย ถ้าเสียงเกมนั้นก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวโอเค ไม่มีแล้ว โอเค <coughs> ตอนนี้ก็ผ่านไป5 นาทีอยู่เลย มันก็พอจะลงคลิปได้อยู่มั้ง ก็ไม่ถึงอะไรขนาดนั้น โอ้มึงมีอันนี้ มาเลยครับ มาเลยครับ โอ้โห มึงซื้อเมืองกู ไอ้ ตังถือว่าถึงมีเยอะแต่ว่า ดูเมืองอื่นก็ สร้างแลนด์มาร์กอย่างเช่นไอ้ที่สามนี่มันสร้างแลนด์มาร์คโอ๊ย อะไรวะสร้างแลนด์ก็ ขอบคุณ เฮ้ยไม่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  ตึกก็เป็น แบล โอเคแบบ จุ๊บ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 โอ้ ล้มเหลว ฉันนี่เกลียดแกจริงๆเลยนะไอ้หนู ฉันก็จะเอาเมืองเนี้ย โอเคสร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค โอเคเปลี่ยน เนี่ยช่วงเนี้ยคิ้วข้างขวานี่กระตุกบ่อยมาก โอเค มาแล้ว เงินลดวาว โอ้โห มาเลยครับ สร้างแค่นี้อันเดียวมันก็แบบ โอ้ no มาอีกแล้ว ตกกันบ่อยจังนะ หก โอ้โหตกเมืองตัวเองอีกแล้ว เอ้า เกลียดมากเลย ไม่อยากถ่ายรูปอ่ะ สอง โอเค นี้เราต้องถอยแบบแป๊บแบบกดปุ๊บมาเลย แบตเตอรี่ ไม่ใช่ไฟฟ้ามันรั่วสินะ <coughs> เธอทำเจ็บ เท่าไรไม่เคยจดจำ ไม่เคยจะตอบระยำ งั้นยุบว่าปะ ว่าเอ๊ะ ตะเลิดอะ อะไรไงกูตะเลิด เธอทำเจ็บเท่าไรไม่เคยจดจำ ไม่เคยจะตอบระยำ เธอ เท่าไรไม่ จดจำ ไม่เคยจะตอบระยำ นี่ไอ้นี่จะล้มละลายแน่เลย กูเดาผิดแล้ว โอ้ยขอโทษที พอเดียวแบตมันหมดอะเอาเงินฉันคืนมาเลยนะไอ้หนู ดีมากอ๋อ อ๋อคนละคน ขอโทษ ถึงเธอทำเจ็บ เท่าไรไม่เคยจดจำ โอเค เตะ โห มันมาแบบ ตะลุงตุงนัง โอเค เท่าไหร ฉันแค่วายร้าย บอกก็เท่านั้น จะสูงจะร้อนแค่ไหน ก็คงต้องแพ้ให้กับใจไปทุกครั้ง ฉันแค่วายร้ายเพียง สุดท้ายฉันก็ต้องตาย ก็มันเป็นแค่นิยาย ที่เราสำหรับไว้ให้ฉันคือเป็นนางเอก ผมว่าละ ตอนจบ ก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันคงไม่ทันแด่ เอาเด เธอมีโลกของเธอ ฉันมีโลกของฉัน วันที่เราได้รักกัน นิยายขายดี ก็ต้องมีวายร้าย ฉันแค่รู้ดี ฉันแค่วายร้าย ดีพอก็เท่านั้น จะสูงจะร้อนแค่ไหนก็คงต้องแพ้ให้กับใจไปทุกครั้ง ฉันแค่วายร้ายแค่เพียง สุดท้ายฉันก็ต้องตาย ก็มันเป็นแค่นิยาย ที่เราสำหรับไว้รักของฉัน อ่าฮะ โอ้โห เขียวนี่มึง โอ้ย อย่าให้มันเยอะสิ เก่า เอ้ย ร้อนโว้ย เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน เอ้ย ไอ้สัตว์ มึงนี่นะ เดี๋ยวเจอพี่ไอ้น้อง อ้าว เขานำเราไปแล้วเหรอ ถึงเธอทำเจ็บเท่าไรไม่เคยจดจำ ไม่เคยจะตอกและย้ำ ถึงเธอทำเจ็บเท่าไรไม่เคยจดจำ ไม่เคยจะตอกและย้ำ เท่านั้น เธอไม่เคยคิดจะ <coughs> ฉันมันผิดที่คิดไปไกล หวั่นไหวไปเอง รักมากไปเอง ไม่เผื่อใจเอาไว้ ก็เลยต้องเจ็บ ต้องเสียน้ำตา กับความรักที่มันลวงตา มันไม่มีจริง ทุกสิ่งในฝันไป โอเค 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 กูไปซะ เจอมาตกเมืองข้าซะดีๆ โอเคนะ <coughs> อันนี้ก็ไปประมาณ 12 นาทีแล้ว เหลือ 10 M แล้ว แจกเงินรัวๆ โอ้ ขอบคุณมาก ไอ้หนู 12 กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว โอเค yes ดีมาก ไอ้หนู โอเค 1M ก็มาเถอะมึงเอ้ย ตกเมืองข้าซะดีๆ yes ขอบคุณมากเพื่อน มันจะลงได้หรือเปล่า มันผ่านมา 13 นาทีแล้ว ถึง โอเค คลิปเราก็ชนะไปแล้วเนาะ เอาเป็นว่า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย จวบจวบ อย่าลืมกดติดตามด้วย